ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นลินลี่ลองก้ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าการเล่นครั้งนี้จะเป็นเวอร์ชั่น Evo และ Evo ใส่คอร์ส มาดูกันว่าร่าง Evo เนี่ยน้องจะพอไหวไหม คือเอาจริงๆร่าง Evo อ่ะ น้องมันเพียงแค่พอเล่นได้เธอ มันไม่สุดเท่าการเป็นตำนานมีคอร์สและจี้ลิงก์ อย่างมากนะ ขอแค่มีคอร์สให้น้องเธอ ฉันว่าน้องเปรี้ยวได้ แต่นั่นแหละรอบแรกนี้ มาดูร่าง Evo ก่อน ที่เครื่องรางที่ฉันจะใช้นะ มีหมวกอาร์คชิลช่วยสร้างโล่ให้น้อง เกาะลอยฟ้ากักขัง ถ้าใครมีหลุมดำก็ใส่ให้ได้นะ ฉันไม่มีเธอ ถ้าไปเล่นแผนที่เก่าๆแล้วเจอในประเทศ ลำบากนิดนึง เป็นลาดตระเวนวาร์ป สุดท้ายเป็นซุปเปอร์ขาช้าง ช่วยเพิ่มการโจมตี แต่เอาจริงๆนะ โมเดลของลินดี้อ่ะ มันสวยทุกเวอร์ชั่นเลย ถ้าใครอยากตามหาเพื่อเก็บสะสมโมเดล ฉันว่าได้นะ โห เราอะไม่มีอะไรมากันสายวิกเลย แล้วมาเจอสายวิกตัวแม่อย่างฮิลดา จบ อนาคตจบสิ้นเขาได้ทอยคนแรกแถมมี buff เริ่มเกมใหม่ เธอเริ่มเกมใหม่เลย จบแล้วนะ เกมเนี้ยมันจบแล้ว ต่อให้มีปาฏิหาริย์ ก็ยากอยู่นะ น่าจะไม่มีอ่ะ คือเอาจริงๆน้องลินดี้อ่ะ ถ้าเป็นร่าง อีโวนะ มันแอบจัดจี้ยากอยู่เพื่อให้ลงตัว ถ้าเราจะเน้นคอมโบโจมตี มันก็ขาดเรื่องการป้องกันสายวิก เนี่ย กันไม่ได้เลย
เกือบชนะแล้วเชียว
ขอเปลี่ยนจี้เครื่องรางนะเธอ คือฉันเนี่ยใช้เกาะลอยฟ้ากักขังใช่ไหม มันค่อนข้างที่จะแอบตีกับการดูดอยู่ เพื่อแบบว่าไปเจอจังหวะขังกงได้อย่างเงี้ย มันจะเสียดายโอกาสการโจมตี เพราะว่าถ้าเราดูดมา ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะออกจากกรงขังแต่เขาไม่มาตามการดูดนะ เพราะฉะนั้น ขอเปลี่ยนเป็นถุงมือไททันเธอ โดนัทใหม่นั่นแหละ เอาไว้ใช้จังหวะการขังกรง คือถ้าใครมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำ เกาะลอยฟ้าเนรเทศเนี่ย ใส่การดูดไปได้นะ อุ้ย ตัวแม่อีกหนึ่งตัวผีเสื้อสมุทร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกมนี้ฉันว่ายาก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ตรงพื้นที่
ต้อนรับเข้าสู่
และการสร้างแลนด์มาร์ค เราสร้างได้เพียงแค่หลังเดียวอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลังที่สองมันต้องเสี่ยง เคลื่อนย้ายวับวับไปเธอให้มันจบจบ
สิบสอง
สร้างแค่เมืองพอนะ จะขอยังไม่สร้างแลนด์มาร์ค เพราะว่า
ตาฉันแล้ว
ไม่อยากเสี่ยง คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผีเสื้อสมุทรน่ะ
สิบสอง
อันตรายนะ อย่าไปประมาท
ตาฉันแล้ว
กลัวเหมือนกันนะกลัวจริงนะ
หก
ถ้าแบบเป็น ถ้ามีจี้ลิงอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเรามีโล่ทอง แต่ด้วยความที่เป็นร่างปกติไง ไม่มีจี้ลิงด้วย ปัญหาเลยเกิด
ดับเบิลสิบ
ตอนนี้ต้องหาโอกาสนะ ในการโจมตีผีเสื้อสมุทร ต้องให้เขาอยู่ในระยะ และไม่มีพื้นที่ ตอนนี้การโจมตีหลักของเรานะ คือการขังกงกับบัตรเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
และสาบเพื่อช่วยสลายโล่ ฉันก็ไม่มีการเหาะเหินด้วย อาจจะแอบยากนิดนึง ร่าง อีโว มันเล่นได้นะ แต่แอบยากอะ เพราะว่าการโจมตีมันน้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าจะใส่จี้โจมตีเพิ่ม มันก็ใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่มันก็ต้องเสียอะไรไปอะเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายไม่แสดงผลเหรอ ทอยเบิ้ลสิบสองได้ไหม
เก้า
เก้า มีโอกาสแพ้วิกผีเสื้ออยู่นะ
เศษ
เสียดายอะ ลายสองเราไม่มีเมืองเลย ไปสร้างแลนด์ดีไหม ไม่สร้างละกันให้ผีเสื้อสมุทรเนี่ย วิแต่ยังไงผีเสื้อสมุทรก็น่าจะมีมาเบิ้ลซื้อ
สิบ
สิบถอยหลัง ต้องทำลายพื้นที่สเปรย์
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุ้นเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะ เจอตัวตึงอ่ะเธอต้องคิดเลย ยังไง อยู่ลายไหนหรือจะมาขังกง
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องลุ้นเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เธอคิดว่าจะแสดงผลไหม
ตาฉันแล้ว
โอเค ไม่แสดงผล ทอยสองไม่ได้ เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผลอีก สิบสองแบบแกล้งๆดู
ดับเบิลสิบสอง
แกล้งไปก่อนเธอ ขอแกล้งก่อน สลายโล่ ขอทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง
สิบสอง
เรา จะทำยังไงดีอ่ะ
ตาฉันแล้ว
พอเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไม่แสดงผลนะเธอ วัดใจเลยไหม เสี่ยงขังกง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
วิ ไม่แสดงผลเลย ไม่ว่าจะเป็นสาบ
สิบสอง
ขังกง หรือแม้กระทั่งการกลับเมือง ฉันว่าไม่น่ารอดละเกมเนี้ย มันยากนะร่าง อีโว อ่ะ แล้วมาเจอตัวพื้นที่ด้วยไง ปัญหาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง แต่ถ้าได้โจมตีอ่ะร่าง อีโวก็เปรี้ยวนะ
สิบสอง
อย่าทำเป็นเล่น ตอนนี้ขอเพียงแค่จังหวะ ซึ่งยังไม่มี โอ้ยเขาขังกง ฉันไม่น่ารอดละ เคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็ไม่แสดงผลนะ ผีเสื้อเป็นตัวใหม่ปะ มีบัฟ
สาม
นั่นไง ว่าละ ทำเมืองตอง หรือไม่ ตอบฉันมา
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย ตอนเนี้ย โอกาสที่เราจะโจมตีเขาคือยาก
สร้างแลนด์มาร์ค คนที่สอง
เกมนี้ก็มาเจอกับน้องซินดี้นะ
รีนา
ถ้าจี้เครื่องรางแบบเนี้ย แล้วเราจี้เครื่องรางแบบนี้ ความสามารถเรากับซินดี้ไม่ห่างกันมาก ห่างอยู่นะ เราห่างกับซินดี้อยู่ประมาณหนึ่ง
สอง
เราชนะได้ง่ายๆเลย ถ้าไม่เจอตัวพื้นที่นะ น้องลินดี้
ดวง
ร่าง อีโว เนี่ย ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ แต่ถ้าเจอตัวพื้นที่ก็แอบยาก เจอสายวิกก็แอบลำบากนิดนึง ทอยถอยหลังนะ เคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่คิดจะแสดงผลหน่อยเหรอ นี่เธอดีนะที่เราเปลี่ยนจี้ ถ้าจังหวะเนี้ยเป็นดูดนะ เราไม่ได้โจมตีนะ น้องพอได้เธอร่าง อีโว อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ถ้าจะให้ดี อย่างน้อยๆก็มีคอร์สให้น้องนะ น้องจะเล่นง่ายขึ้นจริง
ตาฉันแล้ว
ถ้าไม่มีคอร์สถามว่าเล่นได้ไหม ให้คำตอบได้แค่นี้เลย มันก็พอเล่นได้ ประมาณนึงอ่ะ มันต้องลุ้นจังหวะด้วยอะไรด้วย ป้ายสีเหรอ
Double สิบสอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะแสดงผลไหม
สอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้ามีเกาะลอยฟ้าหลุมดำหรือเนรเทศ มันจะจัดจี้ให้เล่นง่ายได้มากกว่านี้ แต่เสียดายอ่ะ ฉันไม่มี คือฉันอยากจะใส่ดูดไง แต่ว่ามันก็ติดกับเกาะลอยฟ้าอีก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
คือถ้าไม่ใส่เกาะลอยฟ้ามา มันเล่นยากจริงนะ แล้วฉัน ไอ ดี เนี้ยมีเพียงแค่เกาะลอยฟ้าเดียวไง มันเลยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา และฉันก็ น่าจะมีโอกาสแพ้วิกอยู่ แต่ เอาจริงไหม เคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ถึงจะไม่อัพเต็ม มันก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่แสดงผลให้หน่อยเหรอ ต้องรอลุ้นว่าครั้งถัดไป จะแสดงผลไหม เขาคงอยากให้เปตำนานสินะ เคลื่อนย้าย เก้าสิบ ลุ้นเลย แสดงผลไหม
สุดยอด พื้นที่ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค แสดงผลจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้อง สร้างสาม สาบ ขัง จังหวะเนี้ย สร้างแลนไม่ได้นะ อันตรายเธอ ลุ้นเชิญอย่างเดียว จะตัดก็ไม่ได้อีกลำบาก
ตาฉัน
แต่เมืองน้องอ่ะ แพงนะ ยังเป็นของจริงอยู่ เรื่องเมืองแพง มันพอเล่นได้เธอ แต่แบบมันต้องอาศัยจังหวะค่อนข้างเยอะ
เลือกฟังก์ชันนาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จริง อาศัยจังหวะค่อนข้างเยอะจริงๆ แต่เปอร์เซ็นต์ร่าง อีโว ฉันว่ามันก็โอเคนะ แต่ร่างตำนานมันดึงดูดใจมากกว่า ได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แพ้แล้ว
ได้เล่นเป็น
แค่เห็นหน้า ก็รู้ว่าไม่น่ารอด
สู่อารีนา
เจอผีเสื้อมีคอร์สมีบัฟ ปาฏิหาริย์เลย ต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์เลย จะมีไหม คือน้องอ่ะ แพ้ตัวพื้นที่หนักอยู่นะ จะหนักมากสุดก็พื้นที่สเปรย์ของผีเสื้อ บริสุทธิ์ของไนกี้ ส่วนปรโลก หรือพื้นที่โคมไฟ หรือหมอกอะไรแบบนี้มันไม่เท่าไหร่นะ ต้องลุ้นเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าไม่แสดงผลแสดงว่า เขาอยากให้เราอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อตำนาน ต้องลุ้น ต้องลุ้น ลุ้นไม่พอต้องอธิษฐานอีก มีในประเทศไหม ไม่มี อธิษฐาน
มาร์ค
จะ อธิษฐานยังไงให้รอดเนี่ย หนีอ่า ถ้ายังอยู่รายแรก ถือว่า พอมีหวัง พอมีหวังอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
มีโอกาส มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว จบเลย เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผล ไม่มีโอกาสแล้ว เธอ มันไม่มีโอกาสแล้ว เอาแล้วดันทอยออกสองอีก คือโอกาสที่ฉัน
สอง
จะพลิกเกมอ่ะ มันหายไป
พิเศษ
หายไปแล้ว
ที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ต่อให้เรา จะสร้างแลนด์มาร์คสร้างเมืองยังไง
ของฉัน
มันไม่ทันเธอ มันต้องจังหวะเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทำลายพื้นที่ ทอย สร้างเมือง มันถึงจะมีโอกาสแต่โอกาสนั้นมันหายไป แล้วเขาไม่คิดจะจบวิกด้วยนะ ยังจะเล่นล้มอีกเหรอ จบวิกได้ก็จบไปเถอะ อย่าทรมานน้องลินลี่ลองก้าเลย
รางวัล
แค่เคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไม่แสดงผลก็ทรมานทรกรรมพอแล้ว ไม่จบวิกจริง คือโอกาสของเราอ่ะมันหายไปเธอ แต่ ถ้าเขาไม่จบวิกฉัน จะพอมีโอกาสยื้อไหม
สิบเอ็ด
ยากอยู่ น่าจะเจอพื้นที่สเปรย์อีก
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ก็ไม่รอดเธอ
ไม่นะ
ไม่รอดจริงอ่ะ ไม่มีโอกาสให้
ชนะแล้วเชียว
พลิกเกมเลย มาเธอ อีโวใส่คอร์ส จี้เครื่องรางเนี่ยก็เปลี่ยนจากโดนัทใหม่มาเป็นโดนซูเปอร์ไดเมนชั่นนะ เปลี่ยนแผนที่ด้วย ไปเล่นแผนที่ที่เราได้เปรียบ พวกกราฟฟิตี้แผนที่ใหม่ๆอ่ะที่เปิดโอลิมปิก แล้วทำลายพื้นที่ได้ ถ้าเจอตัวพื้นที่จะได้มีโอกาสรอด เกมนี้มาเจอเกตา
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อนหรือได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้นะสายเปิดโอลิมปิกเหมือนกัน เขามีหมวกไทเทระเบิด การโจมตีหนักหน่วงมีบัฟอีก บัตรเชิญบอทจับ มีโดนสายลับ รองเท้า super dimension
สิบสอง
ฉันไม่มีในประเทศนะ
พื้นที่พิเศษ
ถือว่าการโจมตีเกต้าหนักหน่วง เขาไม่มีในประเทศแต่มีบอทจับ ก็ถือว่ายังน่ากลัวอยู่ คือการป้องกันของฉันมันไม่ค่อยแสดงผลไง ต้องอธิษฐาน โดน ก็ทับถม จะมีไหม โอกาสที่เราอ่ะจะได้โจมตีสักครั้งหนึ่ง สิบสองเราได้เล่นเป็นคนที่สองนะเกมเนี้ย
Double สิบสอง
เริ่มละ เริ่มมองเห็นโอกาสละ ตอนนี้นะ การป้องกันของเขา นับก่อน หมวกสอง โล่หนึ่ง โดนหนึ่ง สี่ครั้งนะ ถ้าเขาอะอยู่ลายแรก
สิบเอ็ด
เสียดายเธอ ถ้าเขานะ อยู่ลายแรกนะ การโจมตีของเราอะหนักหน่วงกว่านี้อีก เคลื่อนย้ายมา ตรงนี้ละกัน
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
เขามียกเลิกการเรียกด้วยเหรอ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกเธอ
พิธีมอบรางวัล
เชิญ อ่า ตอนเนี้ย การป้องกันของเขาคือเหลือเพียงแค่หนึ่งครั้ง ติ๊กเบาๆสอง ออกสี่
สี่
ต้องลุ้นแปนนะ
ตาฉันแล้ว
แปนไม่แสดงผล สิบ สิบสอง
Double สิบสอง
ถ้าแปนยังไม่แสดงผลอีกก็ร้องนะ ทำลายพื้นที่ก่อนเธอ
โปรดเลือก พิธีมอบแลนด์มาร์ค
โอ้โห ย้ายเมืองอีก ตรงนี้ละกัน
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
ไปลุ้นขังกงไหม
เก้า
หรือยังไง
โปรดเลือกพื้นที่
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกยัง เปลี่ยนแล้วเธอเปิดโอลิมปิกเลยจังหวะนี้ เขาจะได้ไม่ย้ายค่าผ่านทางไง
โปรดเลือกพื้นที่
แย่
เปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด
เราโดนย้ายค่าผ่านทางเธอ แต่ยังพอมีหมีร้อยห้าสิบช่วยชีวิต เขาหวังพึ่งแปนสายลับอยู่นะ จังหวะเนี้ย คือถ้าน้องอ่ะมีคอร์ส มันช่วยให้เล่นง่ายขึ้นจริงนะ อย่างน้อยๆขอมีคอร์ส
เปิดพิธีมอบรางวัล
เขายังอยู่ในระยะ ทอยเบิ้ลได้ไหม สิบเอ็ด งั้นลงเมืองตรงนี้ลุ้น อ่า ได้อยู่
เจ๋งอะ โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกเธอ
มอบรางวัล เจ๋งอะ
เขายังเหลือกู้อ่ะ เพราะว่าเขาชาร์จการกู้ไป
ห้า
อุ๊ยลืม
ตาฉันแล้ว
ลืมเปิดดับไฟ แต่ไม่เป็นไรเอาใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่ พิธีมอบรางวัล
น้องอ่ะมีคอร์สมัน มันเล่นง่ายขึ้นมากจริงๆนะ มันต่างจากตอนไม่มีคอร์สเยอะเลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นลินลี่ลองก้าเวอร์ชั่น อีโว อย่างที่ฉันเคยบอกนะ อย่างน้อยๆอ่ะขอมีคอร์สให้น้อง มันช่วยทำให้น้องเล่นง่ายขึ้นมากจริงๆ เพิ่มการโจมตีประหยัดช่องจี้ แต่ถ้าร่าง อีโว ถามว่าเล่นได้ไหมร่าง อีโว เฉยๆ เล่นได้นะ แต่มันต้องเน้นจี้เครื่องรางในการโจมตีเอา แต่ว่าเราก็จะสูญเสียจี้เครื่องรางในการป้องกัน แต่ถ้ามีจังหวะนะ ร่าง อีโว ก็โจมตีหนักอยู่ แต่ต้องอาศัยจังหวะเยอะมากจริงๆ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ